แต่ก่อนทำงานโรงงานไม่คิดจะมาเป็นแม่ค้าแต่ว่าทีนี้คิดว่างานของที่เราทำแต่ก่อนอ่ะมันมั่นคงอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามีเงินเดือนใช้ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่เพราะว่าถ้า มันความจำเป็นแต่เคยพูดบอกกับตัวเองอยู่นะว่า จะไม่มีทางมาเป็นแม่ค้า <laughs> วันนี้ต้องกลืนน้ำลายตัวเองมาเป็นแม่ค้า เพราะความจำเป็นเนี่ยแหละเพราะแม่ทำไม่ไหว ก็เลยลาออกกระทันหันมันก็ท้อเหมือนกันนะมาอยู่ตรงเนี้ยถ้าถามว่าเราเคยตื่นสายอ่ะแล้วเราก็มาตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยตี 2เงี้ยเราก็ต้องตื่นแล้วอ่ะ ตอนแรกที่มองว่าเป็นข้อเสียไม่ใช่นะ เราตื่นเช้าก็จริงเรามาทำเราขายครึ่งวันอีกครึ่งวันเนี่ยเราใช้เวลานอนถึง4 โมง5 โมงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับว่าเป็นมีเวลามากขึ้นมีเวลาทำไอ้นั่นไอ้นี่มากขึ้นมี คือเราขายเยอะเราก็ได้เยอะเราขายน้อยเราก็ได้น้อยแต่ว่าชีวิตโรงงานน่ะมันคือได้คือจำกัดเลยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกเดือนอะไรเงี้ยแต่ที่นี่บางวันขายดีเราก็ได้เยอะบางวันขายไม่ดีเราก็ได้น้อยเป็นเรื่องปกติ แต่เราทำยิ่งขยันมากแค่ไหนเราก็เป็นของเรามากเท่านั้น สวัสดีค่ะร้านเจ๊เสงี่ยมประจันตคามนะคะขายหัวหมู เป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลา ความเป็นมาก็ขายมาตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะ พอดีแม่ไม่ไหวก็คืออายุเยอะ <laughs> ก็เลยต้องมาทำแทน ก็เลย มาขาย พวกหัวหมูเป็ดไก่แม่ก็ทำมานานแล้วอ่ะแต่ว่าที่เริ่มทำเองก็มาประมาณ3 ปี แต่ก่อนทำงานโรงงานไม่คิดจะมาเป็นแม่ค้าแต่ว่าทีนี้คิดว่างานของที่เราทำแต่ก่อนอ่ะมันมั่นคงอยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามีเงินเดือนใช้ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่เพราะว่าถ้า มันความจำเป็นแต่เคยพูดบอกกับตัวเองอยู่นะว่า จะไม่มีทางมาเป็นแม่ค้า วันนี้ต้องกลืนน้ำลายตัวเองเป็นแม่ค้า เพราะความจำเป็นเนี่ยแหละเพราะแม่ทำไม่ไหว ก็เลยลาออกกระทันหัน จนแบบนายญี่ปุ่นก็บอกว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาบอกไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า คือของเราอ่ะต้องเราก็ต้องมาทำให้คนอื่นทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่นายก็ไม่เข้าใจหรอกเนาะเพราะว่าคือตำแหน่งที่เราทำอ่ะก็มีแค่ตำแหน่งเดียว แล้วแบบกว่าคนเข้าใจเขาอยู่แต่ว่ากว่าจะหาคนมาแบบมาแทนเรามันก็ลำบากนะ เราก็เข้าใจเขาแต่เราก็กำลังเดือดร้อนไง <laughs> ก็เลยตัดสินใจลาออกกระทันหันมาแบบมาทำ ตอนแรกก็ไม่ดีหรอก ก็ท้อเหมือนกันนะ ไม่คือมาขายแรกๆก็คือยืนมองเขาอ่ะเขาขายอ่ะ ทำอะไรคือเราไม่ถนัดอ่ะ เพราะเราเคยแต่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยสบาย ก็ไปไปมาๆแล้วเราก็เริ่มแบบ เริ่มมีขาประจำอะไรเงี้ยเพราะว่าความเป็นคนแบบว่า ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ขี้เล่นสนุกสนานเฮฮา คือลูกค้าจะชอบตรงนี้บ้างอะไรเงี้ย ก็เริ่มมีขาประจำอะไรเงี้ยมาทุกวันนี้ก็มีขาประจำมาจริงๆอ่ะมันก็ท้อเหมือนกันนะมาอยู่ตรงเนี้ยถ้าถามว่าเราเคยตื่นสายอ่ะแล้วเราก็มาตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยตี 2เงี้ยเราก็ต้องตื่นแล้วอ่ะ เพื่อที่จะมาทำของขายอะไรเงี้ย จริงๆแต่ถ้าเราขยันมันก็คือของของเราอ่ะเราก็ได้ทั้งหมด ก็คือ แล้วยิ่งเราทำมากเราก็ได้มากแล้วแต่ความว่าเราจะขยันว่าเราจะขี้เกียจอะไรเงี้ย แต่ก็ขายครึ่งวันไปนอนครึ่งวันอันนี้โอเคที่สุดนะ <laughs> คือนอนยาว คือแบบเหมือนมีเวลาเป็นของตัวเองนะกับตอนแรกที่มองว่าเป็นข้อเสียไม่ใช่นะ เราตื่นเช้าก็จริงเรามาทำเราขายครึ่งวันอีกครึ่งวันเนี่ยเราใช้เวลานอนถึง4 โมง5 โมงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับว่าเป็นมีเวลามากขึ้นมีเวลาทำไอ้นั่นไอ้นี่มากขึ้นมี คือเราขายเยอะเราก็ได้เยอะเราขายน้อยเราก็ได้น้อยแต่ว่าชีวิตโรงงานน่ะมันคือได้คือจำกัดเลยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ทุกเดือนอะไรเงี้ยแต่ที่นี่บางวันขายดีเราก็ได้เยอะบางวันขายไม่ดีเราก็ได้น้อยเป็นเรื่องปกติ แต่เราทำยิ่งขยันมากแค่ไหนเราก็เป็นของเรามากเท่านั้น ไก่นี่ขายตัวละ200ค่ะหัวหมูนี่โลละ110 บาท ค่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อที่แกะแบบนี้ก็โลละ150มะหูลินก็ขีดละ20โลละ200แล้วก็จะเป็นพวกคากิเงี้ยคากิเงี้ยก็ โลละ120ค่ะ เป็ดก็380 จ้าขอบคุณค่ะพี่คะใช่ค่ะ นั่นนะคะไก่เนี่ยในไก่พี่นะ จ้า นี่มาจากเขาหินซ้อน
หืม
เนี่ย
หินซ้อนเหรอ
มาจากเขาหินซ้อน
เลยบ้านไป
จ้า
ลูกค้ามาจากที่ไกลๆก็ยังมีนะคะเขาหินซ้อนนครนายกอะไรแบบนี้ก็มาใช่ไหมคะพี่
มาค่ะ เมื่อกี้เขาหินซ้อน
ขายดีจริงๆค่ะ
อันนี้เราแถมให้กงนะเนี่ย
ฮะ
แถมให้กง
อืม แถมน้ำจิ้มไปให้เขาด้วย
ได้เลยกง
อ๋อกล่องใหญ่มันหมดใช่ไหม
ถูกกงทำไมกงรู้
ฮะ
<laughs> หมด <laughs> จริงๆ เห็นไหมกงรู้
รัดจางเลย
เทนะ ของกงไก่ตัวหนึ่งกับหมู2 โลเนาะ3 4 5 500
เดี๋ยวมาก็บอกเอาไปแล้ว
ขอบคุณนะกง
นี่นะคะต้มสดใหม่ทุกวันนะคะ ไก่ต้มน้ำปลา
ปกติก็ต้มมัน2 หม้อแหละ
อันนี้คือปิดไปแล้วนะคะเหลือแค่หม้อนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้มแค่ของหมดก็คือ
คือหมดนะคะจะไม่ทำเพิ่มเพราะกลัวมันของมันค้าง
ปิดเลย ค่ะ เที่ยงก็หมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สดใหม่แน่นอนนะคะไม่มีเอาของเก่ามาต้ม
สดใหม่แน่นอนรับประกันนะคะ
ค่ะ
มาดูเที่ยงจะไม่คือปิดร้านแล้ว <laughs> จะไม่มีขายแล้วใช่ใช่เต็มที่ก็เที่ยงเที่ยงเนี่ยตอนนี้ก็จะหมดแล้ว
น่ากินไหมคะดูสิ
ก็ถือว่า 20 หัวกับไก่ตอนนี้ถ้าเข้าหม้อนี้ก็30 ตัวก็หมดก็คือหมดอ่ะไม่ทำเพิ่มอีกแล้ว จริงๆอันนี้มันเกินเวลา ไปเยอะเหมือนกัน
เราใช้เวลาต้มนานไหมคะ
ก็ ใช้เวลาต้มนานเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ของพี่6 7 8 838 บาทเอา830นะคะพี่ จ้านี่ของพี่อยู่เนี่ยนะคะ
หมดแล้วหมดเลยเด้อ
แล้ว
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
ไม่ต้มแล้วค่ะ
น่ากินไหมคะทุกคนดูสิ ไก่ต้มน้ำปลา มาช้าหมดก่อนนะคะ หลังเที่ยงไปก็คือจะหมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว ไก่เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ
อันนี้มันเปื่อยเดี๋ยวค่อยแขวน
อันนี้เป็นหางหมูคากิ
หางกับ คากิอะค่ะ
หางหมูกับคากินะคะ ร้อนๆขึ้นจากหม้อใหม่ๆเลย ไก่วันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่ตัวคะพี่
วันหนึ่งก็เราจะทำตามเหมือนดูวันนะคะ ถ้าวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็ทำ15-20ตัว ถ้าวันเสาร์อาทิตย์20-30ตัวอย่างเงี้ย
หัวหมูล่ะคะอยู่ที่ประมาณกี่หัว
หัวหมูก็วันธรรมดาก็ประมาณ คือยืนพื้นที่15หัว แต่ว่าถ้ามีออเดอร์เพิ่มเราก็จะทำเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ถ้าวันหยุดอย่างเงี้ยก็20-30หัวแล้วแต่
ขายหมดเกลี้ยงทุกครั้งเลยเนาะ
ว่าขายหมดค่ะ
เที่ยงก็คือหมดแล้วนะคะใครมาช้าไม่ได้กินนะคะ
หมด
ต้องมาแต่เช้า
ค่ะ
เกินเที่ยงนี่คือไม่เหลือแล้วค่ะ เหลือแต่ร้านค่ะ
ตอนนี้6 โมงกว่าก็ใกล้จะหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะเนี่ยนะคะ
ค่ะ
6 โมงกว่านะคะ ลูกค้าก็ทยอยมาซื้อนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ มีโควิดก็ไม่กระทบนะคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะคะ มาอุดหนุนแม่ค้าได้ค่ะ ตลาดเช้าประจันตคามนะคะ
ที่ร้านเปิดขายทุกวันนะคะ ตั้งแต่ ตีสี่ ตีสี่ถึงเที่ยงประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าของหมดตอนไหนก็ปิดร้านตอนนั้นนะคะ จะไม่มีการทำเพิ่ม คือเมื่อบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยจะขายไม่ดีก็ยอดก็ยังไม่ตกอะค่ะ ก็โอเคอยู่พอได้อะ ร้านเจ๊เสงี่ยมหัวขายหัวหมูอะค่ะ ส่วนมากจะสดใหม่ทุกวันเพราะว่าประมาณไม่เกินเที่ยงของร้านเราก็จะหมดแล้วอะค่ะ ไม่มีของค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าต้มใหม่ทุกวัน รับรองความสดใหม่สะอาดนะคะ ถ้าสนใจก็โทร 0871062955 ค่ะ ไลน์ add ไลน์ก็เบอร์นี้ค่ะ